อะไรคะ ไม่มีพุงซะหน่อยใช่ไหม โอ้แม่นี่ว่าหนูมีพุง เออ ไม่มีพุงซะหน่อย เก็บพุงด้วยค่ะ ใครคะเนี่ย โอ้นอนบิดนอนเบี้ยวไปทางนู้นแล้วไอ้อ๋อ โอ้โห ไม่ไหวจะเคลียร์กับลูกสาวเลย ดูสิคะพี่ชายก็กินน้ำอยู่ลูกสาวก็แบบ ตีลังกาเด้งหน้าเด้งหลังนะคะตอนนี้ โอ้ no อ้าวโอ้โหเป็นอะไรที่เลิศมากเลยนะคะทุกคน เป็นไงล่ะ ก็จะบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะทุกๆวัน นะคะก็จะกินน้ำเล่นแล้วก็จะดีดประมาณนี้นะคะ อะไร เป็นอะไรคะ จุงกะแม่หรือยัง โอ้โอ้จุงกะแม่แม่ก่อน เตื้อจุงกะแม่แม่ก่อนเร็วอ่ะโอ้โหดากสีฟ้าเลยบาดนี้เอา เย้ยฟ้าท้าดิน ได้ยินหอดสวรรค์ครับ ใคร ทำไมนะ กินเขากินเยอะไงลูก เอ้ยนะคะ โอ้โหตอนนี้ก็มาแสดงมายากลให้แม่ๆดูนะคะ รอผลไม้อยู่ค่ะตอนนี้ แสดงมายากลแลกผลไม้นะคะ ไม่รู้ว่าจะได้รางวัลหรือเปล่า โอ้ โอ้ตัวนี้นะคะ ค่าตัวไม่มีนะคะ ค่าตัวเป็นกล้วยนะคะแม่ๆ โอ้โห โอ้โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย หนูจะปีนใช่ไหม หันพี่เวียเคาะเรียกแล้ว พี่เวียเรียกแล้ว หญิงจะมุดดินแล้วนะคะตอนนี้ โอ้เพื่อนก็เรียก เป็ดก็เรียกลูกเป็ดบอกว่ากลับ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 ไม่ได้รางวัลแล้วกลับ ว่างั้น เออขาชี้ฟ้า เออโอ้ตีลังกาโอ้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  โอ้โห เป็นการแสดงมายากลที่เสีย เปลืองตัวมากๆเลยนะคะ โอ้โหทุ่มเทมาก ทุ่มเทหนักหน่วง ค่าตัวไม่มีนะคะ ค่าตัวเป็นการแลกกล้วยนะคะแลกกล้วย ตะกร้าละ50คะแนนนะคะสวัสดีจ้าอุ้ยอย่า ไปแล้วไปแย่งกินน้ำแม่จ๋าหรือไง ไปไหนนะเรียกพี่งามมาลูกโอ้ไปเรียกพี่งามมาเล่นด้วย ไปแล้วค่ะหรือจะไปกินน้ำกับแม่ หรือจะไปชวนพี่งามเล่นเนาะ ไปกินน้ำต่อ เล่นเหนื่อยแล้วไง เล่นเหนื่อยไปกินน้ำก่อนพักยกก่อนค่ะ คืออะไร โอ้โหหลังจากที่หนูกินน้ำเล่นน้ำมาแล้วหนูก็จะปะแป้ง แล้วก็เคาะระฆังนะคะว่าถึงเวลาแล้ว โอ้โอ้งามเตืองามเตือเบาได้เบา เบาได้เบา โอ้โอ้กลิ้งไปทางนู้นอีกแล้ว โอ้ สนมากมาย ลูกสาวใครก็ไม่รู้ซนจุง ซนเกินไปแล้วลูก ตาเอ๋ใครเนี่ย โอ้โหสวัสดียามเย็นค่ะหนูชื่อน้องงามตา โอ้ อายุ1 ขวบแล้วนะคะมารายงานตัวยามเย็นจ้ะสวัสดีค่ะ หนูพาครอบครัวมาทักทายยามเย็นนะคะ โอ้โหปะแป้งหลังจากที่อาบน้ำก็ปะแป้งนะคะผม นี่แน่โอ้โหโชว์ฟันสวยๆในฟันสะอาดไหมฟันอ่ะโอ้โห ได้แปรงฟันไหมน่ะ ได้แปรงฟันไหม ฮะ ได้แปรงฟันหรือเปล่าโมโหโมโห ถามเรื่องแปรงฟันโมโหค่ะแปลว่าไม่ได้แปรงฟันแน่ๆเลยนะ โอ้สงสัยไม่ได้แปรงฟันนะนั่นไปนู่นละ ค่ะไปถูตัวอยู่ทางนู้น เขาก็ชอบไปถูตัวทางนู้นนะ หนูทำอะไรของหนูอะลูกฮะ ถูตัว สวัสดียามเย็นนะคะ เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอหัวใจเปิดการมองเห็นให้เด็กๆกันได้เลยนะคะ พี่งามคันดาก <laughs> พี่งามเกาดากนะคะ คนสวยมาแล้ว เผื่อว่าจะมีคนรักเราเพิ่มขึ้นบ้างนะ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โห ดูท่ายืนน้องก่อน พ่อจ๋ากำลังกินน้ำอยู่นะคะ ดูหน้าอ้วนสิ หน้าตาเธอทำไมเป็นอย่างนั้น นี่แน่ ดูการตีหูของเขานะ น่ารักมากเลยนะ คือบ้านเนี้ยเขาตีหูน่ารักน่ารัก โอ้ย ดูท่านั่งสิ โอ้ย อ้วน เก็บคิมิด้วยลูก เก็บคิมิด้วย โอ้ย โอ้ย ย่านะลูก ย่านะ อย่าออกมานะ โอ้โห ติดพุง <laughs> ออกไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ติดพุงแล้วนะคะ ดู แม่ เหมือนอึ่งอ่างยังไงไม่รู้ อึ่งอ่างมีงวงอะค่ะทุกคน ว้าย อึ่งอ่างมานอน อันนี้บ่แม่นอึ่งอ่างมานอนข้างโอ่งเด้นี่ อึ่งอ่างมานอนข้างคอก เฮ็ดตาคอลอ คือแมงอะไรนะ คือหนอนที่โทไดบ่ โอ้โห โอ้โห ดู ลูกสาว ดูลูกสาวฉัน เธอจะไม่ใช่ลูกสาวแล้วนะอ้วน โอ้โหทำตา ดูสายตาจิกกล้อง สายตานางอะ จิกกล้องหนักหน่วง รู้ด้วยนะ รู้มุมกล้องด้วยนะคะทุกคน โอ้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 พิงแบบโอ้เจ็บหัว <laughs> โอ้ยเนาะเล่นเองเจ็บเองเนาะ หมอไม่รับเย็บเลย